สวัสดีครับมาต่อกันกับคุยหลังดูกับเรื่องมังกรหยกปี สองพันยี่สิบสี่ คลิปนี้ผมจะรวมตั้งแต่ตอน ยี่สิบสี่ ไปถึงตอน สามสิบ เลยแล้วกันนะ ก็จะไปแบบเร็วหน่อยจะพูดถึงแค่เฉพาะฉากที่มันมีประเด็น อันดับแรกเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าตอนที่หนีลงจากเขามือเหล็กเนี่ยเขาจะทำฉากขี่นกยังไง เพราะว่ามันจะดูเว่อร์ๆใช่ไหมเออเขาก็ทำดีนะเป็นลักษณะแบบใช้วิชาตัวเบากระโดดเหยียบที่ตัวนกไปเรื่อยๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะมาฉากที่เจอกับเอ็งโกก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งแต่นี่ก็คือตัดแล้วนะในนิยายเนี่ยมันเยอะกว่านี้ผมว่าก็ดีแล้วที่ย่อลง แล้วเขาก็ไปตัดในช่วงที่ขึ้นเขาไปหาอิเต็งใต้ซือด้วยจริงๆแล้วมันจะต้องมีการผ่านลูกศิษย์ของอิเต็งเนี่ยเป็นด่านๆไปนะกว่าจะไปถึง แต่ผมก็โอเคนะคือฉากพวกนี้มันมีความหมายเพียงแค่ให้ได้เห็นว่าผู้ลูกศิษย์เนี่ยไม่อยากจะให้มีการรักษานอกนั้นก็ไม่มีอะไรสำคัญกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันก็ขึ้นไปได้อยู่ดีจำได้ว่าตอนที่อ่านรอบหลังๆเนี่ยผมก็จะอ่านข้ามๆช่วงนี้ไปแล้วจะคิดในใจนะว่าถ้าผมทำซีรีส์เนี่ยจะย่อช่วงนี้ลงคือนอกจากมันจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ว่าจะสนุกสักเท่าไหร่นะมันก็จะมีช่วงที่แบบอึ้งยงได้โชว์ปัญญานิดนึงใช่ไหมเป็นการแต่งกลอะไรแบบนั้นน่ะซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรหรือว่าตอนเจอกสิกรเนี่ยก็ยิ่งไม่มีอะไรเท่าไหร่นะมีการแบกหินที่มีวัวอยู่ พิเศษหน่อยก็จะมีตอนที่เจอคนแรกที่มีให้จับปลาวิเศษอะไรเนี่ยแต่ตัวปลาตัวนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องที่พิเศษก็คือมันจะมีประโยคสำคัญประโยคนึงก็คือที่กุ้ยเจ๋งบอกอึ้งยงว่าบนเส้นทางปรภพจะมีพี่เจ๋งเดินเคียงข้างกับเจ้าก็ประมาณว่าถ้านางตายเขาจะตายตามไปด้วย ซึ่งคนเขียนบทเนี่ยเขาก็รู้งานนะเขาก็ย้ายประโยคนี้ไปไว้ในช่วงตอนที่อยู่บ้านเองโกเมื่อเอาประโยคนี้ย้ายไปแล้วไอ้ทั้งยวงตรงนี้ก็เลยสามารถจะตัดได้เพียงแต่ว่าผมว่าเขาตัดสั้นไปมันน่าจะให้มีการแบบไปเจอศิษย์ของอิเต็งมาขวางบ้างอาจจะมาพร้อมกันสี่คนเลยเหมือนกับปี สองพันแปด ก็ได้หรือไม่ก็ให้เห็นว่ามีการฝ่าฟันซะหน่อยมีการปีนเขาอะไรพวกนี้ให้มันเห็นว่ากว่าจะขึ้นไปได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอันนี้คือตัดแบบว่าตัดตัวละครทิ้งไปหมดเลยมันก็เลยดูจะเจอง่ายรักษาง่ายไปหน่อย ต่อไปก็จะเป็นช่วงย้อนไปเล่าเรื่องราวของเองโกนะก็เล่าได้ค่อนข้างจะละเอียด แต่ผมจะไม่ค่อยถูกใจเสียงพากย์ของเองโกสักเท่าไหร่เวลาพากย์ตัวละครอื่นด้วยเสียงนี้ผมก็จะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องให้คิ้วโชยิมเนี่ยมาที่นี่เลยมันก็เลยต้องมีการปรับหลายอย่าง ถ้าตามเดิมเนี่ยมันจะต้องลงเขาไปก่อนแล้วก็ไปเจอที่กลางแม่น้ำใหญ่แต่ว่าอันเนี้ยปรับให้มาเจอกันที่นี่เลยก็คือเป็นคิ้วโชยิมมาในถิ่นของอิเต็งแล้วก็โผล่มาให้เห็นด้วยตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะสมเหตุสมผลหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เอาจริงแล้วถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยมันก็กระชับดีนะประหยัดต้นทุนด้วยเพราะว่าถ้าเป็นฉากบนเรือกลางลำน้ำเนี่ยมันน่าจะต้นทุนสูงแต่ก็เสียดายนิดนึงนะเพราะว่าไอ้ตรงสู้กลางแม่น้ำใหญ่เนี่ยมันก็ตื่นเต้นดีว่ามันจะหนีออกไปจากสถานการณ์นี้ยังไง ตอนแรกนายอึ้งยงกะว่าจะใช้นกนะขี่นกไป แต่ว่านกนั้นไม่มา มันก็เลยลุ้นไงว่าจะออกยังไง ซึ่งตรงนี้ก็จะมีฉากต่อสู้กับคิวโชยิมนะ แต่ว่าผมพูดเรื่องฉากต่อสู้มาหลายคลิปแล้ว ผมข้ามละกัน มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ จะมีนิดนึงก็คือตรงช่วงม้วนตัวเนี่ยผมว่ากูเจ๋งท่าสวยอยู่เหมือนกัน แล้วมันก็จะเหมือนมีแผนของอึ้งยงนะให้มีการนับกระบวนท่าอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ผมดูแล้วไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่ามันคือแผนอะไร จากนั้นก็ไปเล่าที่เจ็ดประหลาดกังหนำขึ้นเกาะดอกท้อ แล้วก็เล่าในส่วนของอึ้งเอซือกำลังสอนซาโก ซึ่งจุดที่แปลกก็คือฉากนี้เหมือนว่าจะออกไปทางตลกหน่อยๆ ผมว่าอึ้งเอซือเวอร์ชันเนี้ย character มันแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ มันไม่ค่อยเสถียร บางช่วงจะดูเข้มไป หรือถ้าจะเอาเข้มแบบนั้นให้มันแบบนั้นไปตลอดก็ยังโอเค แต่อันเนี้ยบางทีมันก็ดูจืดไป แล้วตอนนี้ก็กลับมาเป็นตลกแบบแปลกๆ ไม่รู้เหมือนกันนะผมอาจจะรู้สึกเป็นคนเดียวก็ได้ แต่ว่ารู้สึกมันแปลกๆนิดนึงอ่ะ จากนั้นเขาก็ตัดไปที่อันชิกงกับจิวแป๊ะทงเจอกับพวกตัวร้าย เขาใช้เวลากับเรื่องเหล่านี้นานมากเลยทั้งตอนเจ็ดประหลาดครึ่งเกาะ กับทั้งตอนที่อันชิกงมาเจอกับพวกตัวร้าย แล้วตอนที่ก๊วยเจ๋งอึ้งยงมาเจอเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเลย จริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนั้นมันค่อนข้างจะคับขัน คืออันชิกงเนี่ยเขาสูญเสียพลังฝีมือใช่ไหมก็เลยโดนพวกตัวร้ายเนี่ยจะจัดการ เขาเลยเข้าไปหลบในถ้ำถึงจะมีจิวแป๊ะทงอยู่แต่ว่าจิวแป๊ะทงเนี่ยก็ดันโดนหลอกนะให้แข่งเกมจ้องตา ก็เหลือแต่กัวเต็งอาที่บังเอิญมาเจอเขาก็สู้พวกนั้นไม่ได้หรอก แต่เขาก็ยินยอมจะสละชีวิตเพื่อจะปกป้องอันชิกง คือสถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างจะวิกฤตไง แล้วพระเอกเนี่ยก็มาช่วยพอดี แต่ว่านี่เขาทำออกมาแบบชิลๆมากเลยมันก็เลยดูไม่มีอะไร และเกมจ้องตาเนี่ยทำไมอีกฝั่งหนึ่งมันหลับตาก็ไม่รู้มันก็แปลกๆนะ คือเขาเปลี่ยนไปหลายอย่าง แต่ว่ากัวเต็งอาเนี่ยยังคงน่ารำคาญเหมือนเดิม มีอะไรก็ไม่พูดให้มันชัดเจน ต่อไปก็จะเป็นฉากก๊วยเจ๋งอึ้งยงขึ้นบนเกาะนะ ก็ไปเจอกับศพของเจ็ดประหลาด ช่วงนี้จะมีซีนอารมณ์เยอะ ตอนผมฟังแบบภาคไทยเนี่ยผมจะไม่ค่อยอินกับก๊วยเจ๋งเท่าไหร่ แต่พอลองมาฟังเสียงจริงก็ดีขึ้นนะ ย้อนกลับไปฟังของไทยใหม่ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาพากย์ไม่ดีที่ตรงไหน ทั้งน้ำเสียงทั้งจังหวะมันก็โอเคหมดเลย แต่ไม่รู้ยังไงนะฟังซาวแท็กมันดูอินกว่า แต่ตอนแสดงกับอึ้งยงผมรู้สึกว่าอึ้งยงแสดงละเอียดกว่า อันนี้หมายถึงภาพรวมๆนะฉากอื่นๆด้วย อย่างง่ายๆเลยตอนอยู่ที่เขามือเหล็ก แล้วก็ถูกรมควันไฟใช่ไหมทำไมผมเห็นมีอึ้งยงคนเดียวที่สำลักควัน ผมก็พยายามจะใส่เหตุผลไปนะ อาจจะเพราะว่าอึ้งยงเนี่ยบาดเจ็บอยู่ อาจจะเพราะว่ากำลังภายในน้อยกว่าอีกสองคน อาจจะเพราะว่าก๊วยเจ๋งกินเลือดงูอะไรมาก็แล้วแต่ แต่มันก็ไม่ได้ถูกอธิบายลงไปไง ภาพที่เราเห็นก็คือคนนึงเนี่ยสำลักควัน แต่คนนึงยืนชิล แล้วมันก็มีอีกหลายฉากหลายตอนที่ผมจะรู้สึกการแสดงมันไม่ได้อยู่ในเลเวลเดียวกัน เหมือนว่าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกันอะแต่มันก็เล็กๆน้อยๆนะ ผมอาจจะรู้สึกเป็นคนเดียวก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นฉากอึ้งเอียซือเจอกับเจ็ดชวนจิน ซึ่งอยู่ดีก็มีอีจี้เพ้งโผล่มา เหมือนไม่ได้บอกด้วยนะว่าเขาเป็นใคร แต่ว่าคนที่เคยดูภาคสองมาเนี่ยจะรู้ว่าไอเนี่ยแหละ เป็นผู้เชี่ยวชาญการปล่อยน้ำวิสุทธิ์ แต่ในนิยายฉบับปรับปรุงใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะ ให้เป็นอีกคนหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมฉากต่อสู้เนี่ยเขาทำให้พวกชวนจินนี่แบบดูกระจอกมากเลย และในเรื่องในส่วนเนี่ยก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะ เปลี่ยนไปหมดเลย มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่มันก็โอเคนะ ใจความสำคัญเนี่ยก็ยังอยู่ ส่วนที่ไม่ค่อยจะโอเคก็คือช่วงท้ายๆ ที่แบบพวกทหารมันมาบุกใช่ไหมมายิงธนูอ่ะ ฉากนี้มันจะต้องวิกฤตมากกว่านี้ มันจะมีทั้งหมอกนะทำให้มองอะไรไม่เห็น มีทั้งงูพิษของอาเอียงฮง มีทั้งธนูที่ยิงมา เรียกว่าแต่ละคนเนี่ยแตกกระสานสร้างเซนไปคนละทิศคนละทาง แต่อันเนี้ยก็ทำมาแบบชิลมากๆเลย มีธนูยิงมาก็เข้าไปคุยกันในร้าน แล้วสักพักเนี่ยก็แอบหนีไปง่ายๆ มันเลยไม่ได้มีความตื่นเต้นเลย แต่สุดท้ายเขาก็สามารถจะวนมาเป็นฉากให้อึ้งยงหนีไปกับโกเต็งอาสองคนได้อยู่ดี แล้วก็จะเป็นฉากอึ้งยงไขคดี ซึ่งก็โอเคนะตรงนี้ทำได้ดีก็ไม่ได้เล่าข้ามส่วนสำคัญไป จากนั้นก็จะเป็นช่วง time skip นะ อึ้งยงหายตัวไป กูเจ๋งก็ตามหาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ที่มองโก ซึ่งมันก็จะมีฉากต่อสู้กับอาเอียงฮง ผมว่าฉากบู๊ก็เหมือนเดิมแหละไม่พูดซ้ำละกันพูดมาหลายคลิปแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นตอนพระนางได้เจอกันบนยอดเขา ผมว่าตอนที่มาสะกิดไหลเนี่ย จังหวะมันไม่ลงตัวนะ มันเลยดูตลกนิดนึงอ่ะ ทำไมเขาไม่ถ่ายใหม่ก็ไม่รู้ จังหวะมันแบบลั่นๆอ่ะมันไม่พอดี แต่ว่าอึ้งยงเนี่ยออกมาไม่ว่าจะเป็นฉากไหนก็น่ารักน่ามองตลอดเลย คือนางจะมาอารมณ์ไหนเนี่ยก็น่าดู ส่วนอาเอ็งโฮเนี่ยเขาตัดไปเยอะมาก ซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าควรตัด เพราะว่าจะมีตอนที่โกเจ๋งรับปากว่าจะไว้ชีวิตให้สามครั้งใช่ไหม ซึ่งตรงนั้นมันก็จะมีฉากหลายฉากนะ มีฉากขุดหลุมดัก แล้วก็มีการดำดิน มีฉากถูกขังในน้ำแข็งอะไรพวกนี้ ซึ่งมันจะดูแบบเว่อร์เกินจริงไปเยอะ แต่นั้นตัดออกไปได้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยเขาจะทำแบบสมจริงใช่ไหม ข้ามไปตอนโดนขังบนภูเขาสูงเลย นี่ก็เป็นอีกฉากที่ผมจะรอดูว่าเขาจะให้อาเอียงฮงเนี่ยแก้ผ้าแล้วก็โดดผายังไง คือมันจะต้องถอดเสื้อผ้ามาทำเป็นร่มชูชีพใช่ไหม แล้วเวอร์ชันเนี้ยอาเอียงฮงค่อนข้างจะเท่ซะด้วย จะให้มาอยู่ในสภาพแบบทุลักทุเลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีมั้ง ปรากฏว่าเขาก็ให้ดูแบบบินอยู่แบบไกลลิบเลยอะมองแทบจะไม่ออกว่าเป็นอะไร และเหมือนจะไม่ได้อธิบายด้วยนะ ให้เห็นแค่นั้น แล้วก็ข้ามมาเป็นฉากอึ้งยงนะก็ให้ทหารเนี่ยทำชุดเป็นแบบเครื่องร่อนเออฉากที่บุกเมืองโดยการบินไปเนี่ยก็ถือว่าอลังการอยู่นะ ก็ดูดี แล้วมันก็จะมีช่วงที่อึ้งยงหนีไป กัวเจ๋งก็ออกไปตามหาแล้วก็ไปเจออาเอ็งฮงโดนทรายดูด ช่วงนี้เขาก็ย่อลงมาเยอะซึ่งก็ดีแล้ว เพราะว่าตอนที่ผมอ่านเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยืดไป แต่ส่วนหนึ่งที่ไม่อยากจะให้ตัดเท่าไหร่ก็คือ มันจะมีตอนที่อาเอ็งฮงเนี่ยจับกัวเจ๋งไป แล้วก็ให้ฝึกแล้วก็ใช้ก้าวอิมให้ดู มันก็เป็นช่วงที่กัวเจ๋งเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างมากแล้วจะมีช่วงที่สู้กับจิวแป๊ะโทนแล้วก็คิวโชยิมในห้องศิลาในความมืดด้วย ฉากนี้เขาก็ตัดออก ซึ่งก็เหมือนว่าปี สองพันสิบเจ็ด ก็น่าจะตัดออกเหมือนกัน ข้ามไปในช่วงท้ายเรื่องก๊วยเจ๋งจะสับสนนะว่าเขาจะฝึกวิชาต่อสู้ไปทำไมมีแต่ทำร้ายคนใครพยายามจะมาอธิบายเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆแล้วสิ่งที่ครูชู่กีอธิบายเนี่ยก็ถูกแล้วแหละคือฝึกไว้เพื่อปกป้องคนอื่นแล้วก็เอาไว้ทำร้ายคนที่ชั่วร้ายเพียงแต่ว่าบารมีของครูชู่กีในใจของก๊วยเจ๋งเนี่ยมันยังไม่มากพอ คนที่มาทำให้เขาคิดได้จริงๆก็คืออังชิกง ฉากนี้จริงๆแล้วมันคือฉากไฮไลท์หนึ่งของเรื่องเลยนะมันคือฉากที่คิวโชยิมเนี่ยถามทุกคนว่ามีใครบ้างที่ในชีวิตไม่เคยฆ่าคนหรือว่าไม่เคยกระทำผิดคิดร้ายถ้ามีเนี่ยให้มาลงมือกับเขาได้เลยทุกคนก็เงียบกริบอิเต็งเนี่ยถอยไปคนแรกเลยก๊วยเจ๋งเนี่ยก็ฆ่าทหารฆ่าศึกไปเยอะอึ้งยงก็กลั่นแกล้งก่อกวนเขาไปทั่ว ก็มีแต่อั้งชิกงนี่แหละที่โผล่มาแล้วบอกว่าในชีวิตเขาเคยฆ่าคนมาทั้งหมดสองร้อยสามสิบเอ็ดคนล้วนเป็นคนชั่วช้าสามานทั้งสิ้นไม่เคยพลาดไปฆ่าคนดีแม้สักคนเดียวเออฉากนี้อย่างเท่แล้วมันก็เป็นการคลายปมในใจให้ก๊วยเจ๋งว่าไอ้วิชาต่อสู้เนี่ยถ้าไปใช้ในทางที่ถูกมันก็จะได้แบบอั้งชิกงที่เป็นแบบจอมยุทธมีคุณธรรมอย่างแท้จริงผมถึงบอกว่าบุคลิกของอั้งชิกงเนี่ยมันจะต้องแบบเปิดเผยชัดเจนจริงใจไม่โกหกเพราะมันจะลงล็อกกับฉากนี้ถ้าไปทำให้อั้งชิกงดูลึกลับดูมีอะไรในใจเยอะดูแบบไม่เปิดเผยมันจะทำให้ฉากนี้ดูมีน้ำหนักไม่พอมันจะเกิดการตั้งคำถามว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ผมก็เลยรอดูว่าเวอร์ชันเนี้ยเขาจะทำฉากนี้ยังไงให้มันดูมีพลังปรากฏว่าเขาไม่ทำคือก็ไม่ได้ตัดออกนะแต่ว่าให้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนกับว่าอิเต็งมาเสกอะไรสักอย่างใส่หัวก๊วยเจ๋งแล้วมันก็เหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ในภวังค์แล้วก็เป็นพวกคนต่างๆเนี่ยมาพูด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 รวมถึงอาชีกงเนี่ยก็มาพูดด้วยกลายเป็นแบบนั้นไปซะงั้นมันก็ประหลาดอยู่นะ พอช่วงใกล้จะจบเนี่ยเขาก็เพิ่มเรื่องมานะให้กลับมาที่บอสใหญ่อย่างเอาเอียงฮงก็มีฉากต่อสู้ซึ่งควรจะเป็นฉากใหญ่สุดของเรื่องแต่ก็ออกมาแค่นี้แหละและเอาเอียงฮงก็เป็นบ้าไป ปิดท้ายก็ไปที่ศึกชุมนุมวิจารณ์กระบี่ที่เขาหัวซัว ซึ่งเวอร์ชันเนี้ยไม่มีการต่อสู้คือเนื้อเรื่องช่วงหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะใช่ไหมมันก็เลยสู้กันแบบในนิยายไม่ได้แล้วเขาเลยตัดออกไป ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะเพราะว่าเท่าที่ดูฉากบู๊ของเวอร์ชันนี้มาต่อให้เขาทำฉากนี้มาก็น่าจะแบบสั้นๆแล้วก็น่าจะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้รู้สึกผิดหวังที่มันจะไม่มีฉากนี้นะ อะไรก็เป็นอันจบมังกรหยกปี สองพันยี่สิบสี่ เออเห็นมีคนถามเยอะว่าแล้ว part อื่นๆล่ะเรื่องของพวกจอมยุทธห้าทิศน่ะเขาจะฉายเมื่อไหร่ผมยังไม่เห็นกำหนดการนะเห็นแต่ข่าวลือนั่นนี่หลากหลายมากมายเลยบางคนบอกว่าเรตติ้งไม่ดีก็เลยไม่ฉายต่อแล้วผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวยังไงมันน่าจะต้องเว้นระยะอยู่แล้วคงจะไม่สามารถจะฉายต่อกันได้เพราะว่ามันคือเรื่องเดียวกันคือทางการจีนเนี่ยเขากำหนดให้เรื่องนึงเนี่ยจะไม่เกินสี่สิบตอนใช่ไหมถ้ามันเกินเนี่ยจะต้องแบ่งเป็นอีกภาคหนึ่งแล้วมันจะต้องมีการเว้นระยะในการฉายไม่งั้นทุกคนก็ทำมาแบบยาวเลยแปดสิบตอนแล้วก็บอกว่าแบ่งเป็นสองภาคแต่ว่าฉายต่อกันแล้วแบบนั้นจะมีกฎไปทำไม ดังนั้นคนที่ให้ใบอนุญาตเนี่ยเขาคงไม่โง่หรอก เขาก็คงจะวัดจากว่าถ้าเป็นผู้ผลิตเดียวกัน มีการใช้ตัวนักแสดงร่วมกัน ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกัน จะมาฉายแบบ หกสิบ ตอนรวดเดียวต่อกันคงจะไม่ได้มั้ง น่าจะต้องมีการเว้นระยะแหละ แต่ว่าเว้นสักแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าข่าวแต่ละอย่างเนี่ยก็ออกมาไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าเขาจะเอาไปปรับสีใหม่ เพราะว่าโดนวิจารณ์เยอะเรื่องโทนสี แล้วก็จะไปขอใบอนุญาตใหม่อะไรก็ว่าไป ซึ่งผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมบ้าง แต่คิดเอาเองนะว่าน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับเรตติ้งเยอะหรือน้อยอะไรพวกนี้ ยังไงเขาน่าจะต้องเว้นระยะอยู่แล้ว ก็เอาไว้เดี๋ยวรอเขาประกาศวันฉายแล้วกัน แล้วผมก็จะทำคลิปมาแจ้งข่าวอีกทีนะ สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้สรุปอะไรเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปทำคลิปอีกอันนึงเป็นการรีวิวแบบภาพรวมทั้งเรื่องอะนะ ก็ไว้จะไปพูดในคลิปนั้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ